กระแสเงินสด วิเคราะห์เรื่องการเงินการลงทุน ทำทำกันเป็นไหม ไม่เป็นเนาะ ผมพาชาวบ้านทำมาหลายที่แล้ว และที่สนุกที่สุดก็คือโรงงานสกัดน้ำมันปาล์มขนาดเล็กที่ ที่อำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานี ชาวบ้านทุกคนมีมีสมาร์ทโฟนในมือ ก็ clip chart นะครับ clip chart หลายแผ่นต่อๆกันบนผนังด้านหนึ่งเลย ห้องประชุม ห้องประชุมของสหกรณ์ ที่ไชยาที่ตำบลตะกรบ ผนังด้านหนึ่ง เอา clip chart ต่อกันแล้วตีเป็นตาราง ถ้าท่านสนใจว่าตารางมันละเอียดแค่ไหนให้ดู ให้ดูให้ดูให้ดูช่วงหน้าสุดท้ายอะ ตีเป็นตารางแล้วเปล่าๆอย่างนี้ครับ ตีเป็นตารางเปล่าๆแล้วก็เอาสมมุติฐานตั้ง แล้วให้ให้ให้ชาวบ้านเนี่ยใช้มือถือเนี่ยจิ้ม จิ้มหาตัวเลขที่เติมเข้าไปทีละช่องทีละช่อง ท่านท่านดูตารางสุดท้ายนั่นแหละครับชาวบ้านนั่งทำอยู่ครึ่งวัน ช่วยกันจิ้มทีละช่องทีละช่องทีละช่องจนสุดท้ายเนี่ย ก็ได้ตัวเลข ตัวเลขโครงการ โรงงานสกัดน้ำมันปาล์มขนาดเล็กกำลังการผลิตสิบห้าตันต่อชั่วโมง แล้วรู้ว่ามันคุ้มทุนไหม ถ้าจะลงทุน เพราะเงินลงทุนนี้ตกที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบล้านบาท อันนั้นอันนั้นนี่คือพาพาชาวบ้านจิ้ม ก่อนอันนี้อันนี้ที่ทำเนี่ยตอนปี ตอนปีห้าแปดห้าเก้า ห้าเก้าเนาะอาจารย์นงเนาะห้าเก้าเนาะที่ ไอเราเราตั้งศูนย์บ่มเพาะที่ธกส ประมาณปีห้าเก้าครับเราทำแผนแบบนี้พาชาวบ้านทำ ทำแผนการลงทุนและวิเคราะห์การลงทุนเป็นเป็นโปรแกรม เอส เอ็ม อี เกษตร จึงผมกับอาจารย์จำนงไปตั้งศูนย์บ่มเพาะ และพัฒนาผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เกษตร เป็น สำนักงาน ขึ้นมาในธกสสำนักงานใหญ่ ผมอาจารย์จำนงเข้าไปเป็นบอร์ดศูนย์บ่มเพาะ แล้วก็ ช่วยกัน ก็เป็นผู้นำ พนักงานธกส จังหวัดต่างๆให้ พาชาวบ้านมานั่งทำแผนวิสาหกิจทำแผนการประกอบการ เอส เอ็ม อี ซึ่งซึ่งเรายกระดับขึ้นมาจากฐานเดิมที่ก็เป็นวิสาหกิจชุมชน ช่วงนั้นเนี่ยมีมีหลายโปรเจกต์ที่ ที่ ที่เรียกว่าประสบความสำเร็จก็มี นะครับมีกำไรใช้หนี้เก่าได้ สุดท้ายที่ชัยยาเนี่ยสถาบันการเงินพร้อมจะจะจะให้เงินกู้ แต่ ชาวบ้าน เห็นตัวเลขก็ตกใจกลัวเพราะเงินลงทุนหนึ่งร้อยห้าสิบล้าน ทั้งที่ตัวเลขมัน ตัวเลข ที่คำนวณออกมาแล้วเนี่ยจะคุ้มทุนภายในไม่เกินสามปี คือเรียกว่าทำคืนทุนได้ไม่เกินสามปีนะซึ่งถือว่าในทางธุรกิจถือว่าเร็วมาก ทีนี้สำหรับพวกเราล่ะคืออะไร วันนี้เราต้องตามชาวบ้านให้ทันแล้ว แต่คิดว่าวันวันนี้เนี่ยเรายังไม่ถึงขั้นที่นั่งจับมือทำหรอก เพราะพวกเราอยู่จะ โอกาสของพวกเราจะอยู่เหนือกว่าชาวบ้าน โปรแกรมสำเร็จรูปในการทำ cash flow มันมีอยู่แล้วใน YouTube มันก็สอนอยู่ อันนั้นเราอยู่หน้าจอเมื่อไหร่เราก็เราเราเราค้นเข้าไปในระบบ เราฝึกฝนจากการ จากจากไอ้ ที่มันเผยแพร่อยู่แล้วอะในในใน YouTube ใน Google เนี่ย อันนั้นมีอยู่ ถ้าใครใช้ Excel เป็นยิ่งง่ายใหญ่มีสูตรหมดเลย แต่ที่ถ้าคุยกันวันนี้ก็คุยกันในภาษาใช้อนาล็อกหน่อย เราจะไม่ใช้ ดิจิตอลไม่ใช้ไม่ใช้โปรแกรมสำเร็จรูป ใช้แบบที่บางทีนักศึกษาเรามันไม่เหมือนนักศึกษาในมหาลัยใหญ่ๆทุกคนจะมี เครื่องมือสื่อสารของตัวเอง ทีนี้ วันนี้ถ้าจะพูดกันก็คือ กระบวนการวิธีการในการ พัฒนา โครงการในเชิงธุรกิจ เราจะเน้นตรงผมจะเน้นตรงนี้มากกว่า อาจารย์พรรษาก็คงจะเน้นตรงนี้ด้วยส่วนทางเทคนิคนั้น จะแนะให้พวกเราได้เรียนรู้ด้วยตัวเองได้ ในส่วนที่เรียกว่าแนวคิดและวิธีคิด ผมยกตัวอย่าง ผมผมจะไม่พูดจากทฤษฎี เอาตัวอย่างที่ที่เคยทำมา ตัวอย่างนี้คือผมทำเรื่องมันสำปะหลัง ในพื้นที่ภาคอีสานกับภาคตะวันออก เอ่อแนวคิดนำเนี่ย เวลาลงไปชุมชนเนี่ย หรือว่าเวลาตัดสินใจจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เราคิดเรามีฐานคิดอะไรของเราเอง อันนี้ต้องถามตัวเอง โครงการนี้เนี่ยทำที่อำเภอวังสามหมอกับศรีธาตุ และอำเภอ ถัดจากบ้านบึงไปแล้วกันนะครับตำบลห้างสูง ก็ทำในพื้นที่สองพื้นที่ใหญ่ๆ เราวางแผนธุรกิจวางแผนการลงทุนวิเคราะห์เรื่องการลงทุนทั้งหมด แต่ กรอบคิดใหญ่ที่เราทำก็คือ อันที่หนึ่งเนี่ย เราเดินตามแนวคิดทฤษฎีใหม่ของในหลวงรัชกาลที่เก้า ในเคลียร์กับชาวบ้านให้ชัดเจนนะว่า วันนี้ที่เราคุยกันนี่คุยกับชาวบ้านอย่างนี้นะที่เราคุยกันวันนี้ไม่ใช่การมาปลูกพออยู่พอกิน ไม่ได้เศรษฐกิจพอเพียงก้าวที่หนึ่งซึ่งก้าวมาแล้วสี่สามสิบปี แล้วก้าวที่หนึ่งอยู่นั่นแหละ พาชาวบ้านทำพออยู่พอกิน แต่ในความเป็นจริงเนี่ยทฤษฎีใหม่เศรษฐกิจและเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมันมีสามขั้น โครงการเรื่องการประกอบการเนี่ยเป็นทฤษฎีใหม่ขั้นที่สาม ผมผมใช้สีน้ำเงินเน้นไว้ว่าขั้นที่สามจะต้องร่วมมือกับสถาบันการเงินและการพลังงานเพื่อช่วยเหลือด้านการจัดตั้งและบริหารโรงสีร้านค้าสหกรณ์สนับสนุนการลงทุน ขั้นที่หนึ่งคือปลูกไว้พอกินนะ ขั้นที่สองเหลือกินและแบ่งปันในชุมชนท้องถิ่นได้ซื้อขายกันชุมชนขั้นที่สามนี่เป็นขั้นที่ก้าวไปสู่ การมีปฏิสัมพันธ์กับเศรษฐกิจระบบใหญ่ เราจะพูดถึงเรื่องของสถาบันการเงินเรื่องพลังงานเรื่อง อุตสาหกรรมเรื่องสหกรณ์เรื่องการลงทุนละ นี่เป็นแนวที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าวางไว้ให้แล้ว เพียงแต่ เขาไม่ยอมพาชาวบ้าน ไปถึงขั้นนี้สักทีหนึ่งให้ผูกพออยู่พอกินนั่นแหละ ที่แนวคิดที่สองนี่คือแนวคิดพัฒนาเกษตรอุตสาหกรรมง่ายๆนะเกษตรอุตสาหกรรมเนี่ยง่ายๆก็คือ ตั้งแต่แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่สองเป็นต้นมาวันนี้ฉบับที่สิบสอง รวมแล้วสิบแผนห้าสิบปี ประเทศนี้เนี่ย เขาไม่ได้ส่งเสริมให้เกษตรกรเติบโตทั้งที่ประเทศไทยเนี่ยฐานสำคัญทางเศรษฐกิจคือภาคเกษตร แต่เขาสนับสนุนภาคอุตสาหกรรมและบริการ มียุทธศาสตร์ด้านอุตสาหกรรมด้านบริการชัดเจนหมด แต่ไม่เคยมียุทธศาสตร์ด้านการเกษตรประเทศนี้ไม่มีแผนไม่มียุทธศาสตร์ด้านการนโยบายด้านการเกษตรโดยเฉพาะถ้าจะมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับการเกษตรเขาจะไปใส่ไว้ในยุทธศาสตร์เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันคือให้ภาคเกษตรเป็นฐานรองรับ อุตสาหกรรมและบริการหรือรองรับ ธุรกิจหรือทุน ที่มาลงทุนในอุตสาหกรรมและ ประกอบการ ที่ต่อเนื่องจากภาคการเกษตรเกษตรกรเป็นแค่ผู้ผลิตวัตถุดิบราคาถูกขายเขา อันนี้อันนี้อันนี้ชัดเจนนะ เพราะแนวคิดเรื่องเกษตรอุตสาหกรรมก็คือว่าเราแทนที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาจะมีแต่สนับสนุนอุตสาหกรรมการเกษตรให้นายทุนหิ้วกระเป๋าไปตั้งโรงงานตาม ท้องถิ่น ทั่วประเทศ พอมีการปลูกอ้อยที่ภาคตะวันออกก็นายทุนก็หิ้วกระเป๋าไปตั้งโรงงานน้ำตาลพอมีการปลูกมันก็หิ้วกระเป๋าไปตั้งลานลานรับซื้อแล้วก็โรงงานมันมันเส้นมันอัดเม็ด นะ พวกนี้ข้าวโพดทุกอย่างครับแม้กระทั่งโรงงานเมื่อมีการปลูก ปาล์มน้ำมันในพื้นที่ภาคใต้หลังปีหนึ่งศูนย์ในช่วงแผนสองเนี่ย ที่มีการถางป่าแถวกระบี่พังงาเพื่อปลูกปาล์ม น้ำมันกัน ก็จะมีนายทุนหิ้วกระเป๋าไปลงทุนตั้งโรงงานสกัดน้ำมันปาล์ม ชาวบ้านเราถูกสอนให้ตั้งคำถามแค่ว่า พอมีกระทรวงเกษตรมาส่งเสริมให้ปลูกอะไรสักอย่างหนึ่งชาวบ้านก็จะถามว่า แล้วขายที่ไหน แต่ไม่เคยไม่เคยถามว่า แล้วมันจะแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อะไร เพราะรัฐเราไม่เคยสอนเกษตรกรให้เป็นผู้ประกอบการ แต่เป็นผู้ผลิตวัตถุดิบการเกษตรต้นทุนถูกๆให้กับอุตสาหกรรม ที่เขาหิ้วกระเป๋ามาลงทุน หิ้วกระเป๋าในกระเป๋าก็เป็นเงินกู้ธนาคารบางทีไม่ดีก็เงินเราแหละ นี่คือนี่คือประเทศไทยเพราะแนวคิดเกษตรอุตสาหกรรมคือจะพลิกแล้ว น่าจะได้เวลาหมดยุคของการส่งเสริมอุตสาหกรรมเกษตรแต่เป็นยุคใหม่ยุคของการส่งเสริมเกษตรอุตสาหกรรมให้เกษตรกรเติบโตเป็นผู้ประกอบการแปรรูป และทำการตลาดพัฒนาผลิตภัณฑ์และทำการตลาดหรือขายเอง หรือว่าเป็นผู้ประกอบการตลอดห่วงโซ่มูลค่าหรือว่ารูเชนตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำทำเองหมด เราเสนอแนวคิดนี้แล้วประยุทธ์จันทร์โอชารับเรื่องนี้ไปแต่เรื่องนี้ถูกสภาพัฒน์ขวาง แต่เราก็ ต่อให้สภาพัฒน์ขวางแต่เราเอามาใช้ในพื้นที่ แล้วแนวคิดที่สามเนี่ยที่ที่เราใช้ในโครงการนี้ก็คือ เอ่อ มีข้อเสนอทางยุทธศาสตร์เกี่ยวกับการพัฒนา เกษตรอุตสาหกรรมมันสำปะหลัง วิเคราะห์พื้นที่ปลูกมันทั้งประเทศวิเคราะห์ภาพแมกโครเลยนะ ภาพใหญ่ก่อน ปรากฏว่าถ้าเราจะทำโรงงานมันเส้นสะอาดเนี่ย ทำมันเส้นสะอาด ในนี้เสียว่าขนาดเล็กสองร้อยตันต่อวันเนี่ย แต่จริงๆแล้วเนี่ยมัน ขนาดเล็กจริงๆเนี่ยมัน เป็นลานมันบนนาข้าว ซึ่งลงทุนแค่ สี่ห้าหมื่นบาท ในภาคอีสานนี่เป็นต้นแบบเลยลานมันบนนาข้าวแต่ถ้าขนาดสองร้อยตันต่อวันเนี่ยเป็นเป็นโรงงานแปรรูป ถ้าจะทำลานมันเนี่ยแบบเล็กๆเนี่ย ทำได้ถึงสองร้อยยี่ส่งเสริมให้เกิดลานมันเล็กๆแบบนั้นเนี่ยได้ถึงสองร้อยยี่สิบ อำเภอในพื้นที่สี่สิบสองจังหวัด หรือว่าทั้งหมดที่มีการปลูกมันสำปะหลัง ถ้าวิเคราะห์จากข้อมูลแมกโครนะ ส่งเสริมให้เกษตรกรเป็นผู้ประกอบการลานมันขนาดเล็ก ลงทุนประมาณ ห้าหมื่น บาทต่อโรงงานเนี่ย ขณะเดียวกันถ้าหากจะทำขนาดสองร้อยตันต่อวันเนี่ยตัวนี้เป็นตัวโรงงาน เป็นโรงงานแปรรูปขึ้นมาแล้ว มันสามารถทำได้สี่สิบแปดพื้นที่ สี่สิบแปดพื้นที่เนี่ยตรงนี้ ผมไม่เปิดไม่ได้เปิดเผยข้อมูลเพราะเป็นข้อมูลที่เราวิเคราะห์ขึ้นมา ว่า พื้นที่ตรงไหนมีศักยภาพที่จะขึ้นโรงงานได้ เพราะถ้าเราเปิดเผยออกไปก็มีก็มีรายการข้าราชการเอาพื้นที่นี้ไปขายนายทุน เอาข้อมูลนี้ไปขายต่อ ก็เลยบอกสี่สิบแปดพื้นที่แต่พื้นที่ไหนที่ทำโรงงานขนาดสองร้อยตันได้บ้าง เราก็เก็บไว้เป็นข้อมูล แต่โรงงานแบบนี้เนี่ยต้องใช้เงินลงทุนสี่สิบเก้าล้าน ต่อโรงงานนะ ถ้าเราสามารถทำได้เนี่ย ข้อเสนอทางยุทธศาสตร์ที่บอกเราจะทำเป็นโรงงานคือผลิตเป็นมันเส้นสะอาด เราจะต้องใช้ ตามเป้าหมายนี้นะ สองร้อยยี่สิบอำเภอสี่สิบสองจังหวัดและสี่สิบแปดพื้นที่ที่ขึ้นโรงงานเนี่ย จะสามารถจะรองรับวัตถุดิบหรือหัวมันสดจากทั่วประเทศได้ถึงหกล้านตันต่อปี มันค่อนข้างจะพลิกแหละมันจะหกล้านตันมันมีปริมาณมากพอที่จะพลิกเศรษฐกิจข้างล่างแล้ว ระหว่างชาวบ้านขายหัวมันสดตันละ สองพันสี่ร้อย กับขายมันเส้นสะอาดตันละ เจ็ดพัน มูลค่าเพิ่มมันเยอะ มูลค่าเพิ่มมันเยอะขึ้นเกษตรกรรายได้ที่จะตกตกไปถึงเกษตรกรเนี่ยมันก็สูงขึ้น แต่ถ้าไป ตามแผนที่แนวทางปฏิบัติที่สองเนี่ย ทำเป็นโรงงานเอทานอล โรงงานเอทานอลเนี่ยมันมีสอง สองขนาดอีก โรงงานขนาดเล็ก ซึ่งดูเหมือนสวทชได้จะวิจัยเรื่องนี้ไว้อาจารย์นง แล้วก็มีมีมีโรงงานต้นแบบอยู่ ผมไปดูมา โรงงานขนาดเล็กนี่ ห้าพัน ลิตรผลิต ห้าพัน ลิตรต่อวัน <coughs> พื้นที่ที่จะสามารถขึ้นโรงงานเอทานอลขนาดเล็กได้มีสองร้อยยี่สิบอำเภอ โรงงานหนึ่งลงทุนหนึ่งร้อยยี่สิบล้าน จะรองรับหัวมันสดได้ปีสองล้านสาม แสนหนึ่งหมื่นตัน แต่ถ้า ทำโรงงานเอทานอลขนาดแสนแสนลิตรเนี่ย หรือใหญ่กว่า ขนาดเล็กยี่สิบเท่า ซึ่งเดี๋ยวจะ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 บอกว่ากระบวนการมันเป็นไปได้อย่างไร ในโครงการนี้ที่เคยทำมาเนี่ยทำแบบไหน จึงเกษตรกรถึงไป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 เป็นเจ้าของโรงงานเอทานอลขนาดแสนลิตรได้ มันมีวิธีมีกระบวนการของมันอยู่ แล้ว วิธีและกระบวนการนี้มันจะไม่เกิดจากส่วนราชการ ถ้ามันจะเกิดมันจะเกิดจากสถาบันการศึกษาที่ พัฒนาความรู้แบบนี้และเอาไปถ่ายทอดให้กับประชาชนข้างล่าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งสถาบันการศึกษาแบบสถาบันการเรียนรู้เพื่อปวงชนหรือม.ชีวิตเรา ซึ่งเกิดจากฐานของงานชุมชน และวันนี้ต้องการพัฒนาตัวองค์ความรู้และคืนกลับไปให้ชุมชน และนี่คือที่มาของหลักสูตรผู้ประกอบการ หลักสูตรใหม่ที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 ่อธิการอธิการคนใหม่ได้เน้นย้ำให้ทำ ดูแนวทางที่สามครับทางยุทธศาสตร์เนี่ยเป็นพลังงานชีวมวล วิเคราะห์ดูแล้วเนี่ยศักยภาพชีวมวลในประเทศนี้เนี่ยขึ้นโรงงาน wood pellet หรือ ชีวมวลอัดแท่ง ชีวมวลอัดแท่งนี่ส่งออกนะครับ ตันหนึ่งมันเคยขึ้นไปสูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบห้าเหรียญ หรือหนึ่งร้อยห้าสิบห้าดอลลาร์ต่อตัน คือ หกพัน ประมาณเกือบ หกพัน บาท ต่อตัน ขณะที่เราซื้อไม้ฟืนอยู่ที่ตันหนึ่งห้าร้อย เจ็ดร้อย แต่พอเอามาบดแล้วอัดเป็นแท่ง ตันหนึ่งมันขึ้นไปถึง ห้าหกพัน บาท แล้วเป็น เป็นสินค้าส่งออกด้วยความต้องการความต้องการจากยุโรปเอเชียยุโรป ตะวันออกกลาง สูงมาก เราสามารถทำได้ในพื้นที่สองร้อยยี่สิบอำเภอ โรงงานนี้ก็ไม่ใหญ่ฮะลงทุนประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ล้าน คืนทุนเร็วมากพวกนี้ แต่ถ้าทำไฟฟ้าชีวมวลเนี่ย ศักยภาพสี่สิบสองจังหวัด ลงทุนก็หกสิบล้านบาทต่อหนึ่งเมกะวัตต์ ซึ่งตอนนี้เนี่ยศูนย์พัฒนาวิสาหกิจก็จับตัวนี้อยู่ นะครับ ที่แนวคิดที่สี่นี่คือการพัฒนาฐานพื้นที่ละ อันที่สามนี่ เฉพาะพืชกลุ่มพืช ฐานพื้นที่เนี่ยเลือกวังสามหมอศรีธาตุแล้วก็ใช้กระบวนการนี้ครับ ประชุมแกนหลัก แกนหลักนี่คือใครคือ ผู้นำเครือข่ายอินแปง อินแปงของ เครือข่ายที่อำเภอวังสามหมอรู้จักอินแปงไหม อืม เครือข่ายอินแปงครับอินแปงวังสามหมอ เนี่ยประธานหลักก็คือบุญจันทร์ภูนาเพชร ก็มี สิบเจ็ด สิบแปด คนที่เป็นแกนหลักก็มานั่งคุยกัน คุยกันเสร็จแล้วก็ไปคัดเลือกแกนนำที่เป็นชาวไร่มันจากทุกหมู่บ้านในหกตำบลของอำเภอวังสามหมอ ก็ได้ผู้นำมาประมาณสามร้อยคน สามร้อยคนจัดเวทีใหญ่เลย ศาลาประชาคมหลังอำเภอนี่เต็ม แน่นล้นออกมาเลยใช้สามใช้ใช้ศาลาประชาคม พอคุยแกนนำสามร้อยคนเสร็จนี่บอกให้หนึ่งคนเนี่ย แกนนำหนึ่งคนให้ไปหาสมาชิกมาอีกสิบคน มันก็จะได้ สามพัน กว่า สามพัน กว่าเนี่ยตอนไปหาสมาชิกคือเอาใบสมัครไปเลยแล้วหนึ่งคนหาสมาชิกสิบคนเนี่ยก็เรียกว่าให้เป็นกลุ่มย่อย ทางภาษาอีสานก็เรียกจุ้มเนาะภูมิใจ อืมเป็นจุ้ม จุ้มละสิบคนสิบคนสิบคนน่ะ และไอ้คนไปที่เป็นแกนนำก็จะเป็นหัวหน้าจุ้ม การจัดการจะวางอยู่บนฐานจุ้มสิบคน อันนี้ไม่ใช่ขายตรงนะ อันนี้เป็นระบบการจัดการคนที่วางไว้กับตั้งแต่สมัครตั้งแต่ออกแบบเลย กรอกใบสมัครจะทำทะเบียนจุ้มทำทะเบียนจุ้มเสร็จให้แต่ละจุ้มทำทะเบียน ทำปฏิทินการผลิตและเก็บเกี่ยวมันสำปะหลังของตัวเอง หลังจากนั้นก็พัฒนาหลักสูตรทำโรงเรียนของชาวไร่มัน เรียนรู้ในการผลิตปุ๋ยเบญจคุณ แล้วทุกตำบลก็ ทำแปลงสาธิต แปลงสาธิตทำเพื่อบรรลุวัตถุประสงค์ข้อแรกเพิ่มผลผลิต ขึ้นจากสามตัน สามจุดหก ตันต่อไร่เป็นไม่น้อยกว่าเจ็ดตันต่อไร่ โดยเทคนิควิธีการและปุ๋ย เพิ่มผลผลิตขึ้นมา เนี่ยเครื่องมือครับใบสมัคร เป็นนี่เป็นเครื่องมือง่ายๆที่ให้ชาวบ้านใช้ทำมือได้ ใช้มือเขียนเอา เสร็จแล้วเราก็เอามาคีย์ คีย์เข้าระบบ นะครับแต่ให้ชาวบ้านทำในเวทีให้เขาเขียนเอา เป็นแบบฟอร์มให้เขาเขียนข้อมูลในกระบวนการเนี่ยที่เราเชื่อมโยงเอาแนวคิดทั้งสี่ ทฤษฎีใหม่เกษตรอุตสาหกรรมการพัฒนาเฉพาะกลุ่มพืชและ กำหนดกำหนดขอบเขตพื้นที่ที่ชัดเจนว่าเราจะทำในพื้นที่ไหน การที่ขั้นที่หนึ่งก็เราสิ่งที่เราได้ก็คือตั้งองค์กรชื่อสมาคม เกษตรอุตสาหกรรมมันสำปะหลังวังสามหมอศรีธาตุ ตั้งเป็นสมาคมสมาคมมีบทบาททางสังคมคือรวมคนเข้ามา แล้วมาเรียนรู้ด้วยกัน สมาชิกทั้งหมดที่หลังจากผ่านกระบวนการรับสมาชิกแล้วเนี่ยได้มา สามพัน รวมแล้ว สามพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด คนมีพื้นที่ปลูกมันสำปะหลังของสมาชิก ทั้งสมาคมเนี่ยประมาณ หนึ่งแสน ไร่ นะแล้วรากฐานที่สองที่วางไว้คือพัฒนาการผลิตมันสำปะหลังเพิ่มผลผลิตจาก สามจุดหก ตันต่อไร่เป็นไม่น้อยกว่า เจ็ด ตันต่อไร่ ตรงนี้เกิดอะไรขึ้นครับเมื่อกี้ ภาพก่อนหน้านี้เราเห็นใช่ไหมที่มันมีโรงเรียนชาวไร่มันมีแปลงสาธิต ผลจากแปลงสาธิตในในในการการเพาะปลูกหนึ่งปีเนี่ย ปรากฏว่า แปลงที่ได้ผลผลิตต่ำสุด ได้แปดตันต่อไร่ สูงสุดก็คือทำถึงสิบหกตันต่อไร่ ตัวเลขอาจจะไม่สำคัญเท่ากับตรงที่ว่ามันเป็นการเรียนรู้เชิงประจักษ์ที่สมาชิก สามพัน กว่าคนเห็นแล้วว่าถ้าทำแบบนี้ผลผลิตมันเพิ่ม คือใครเอานักวิชาการมาอธิบายเขาก็เฉยๆเขาไม่เสี่ยงด้วยแต่พอทำแปลงสาธิตในในพื้นที่ไร่สองไร่ไร่สองไร่ทุกในชุมชนเนี่ย ให้ให้ทุกจุ้มมาช่วยกันทำไร่สองไร่โดยวิเทคนิควิธีการแบบ แบบใหม่ ใช้ปุ๋ยแบบใหม่เนี่ย พอผลออกมาว่ามันได้ต่ำสุดเนี่ยคือไร่หนึ่งแปดตันเนี่ย ก็ก็ประกวดกันด้วยว่าใครทำได้สูงสุด ไอ้ที่เขาได้สิบหกตันเพราะมันอยู่ใกล้แหล่งน้ำมันได้น้ำ อยู่ใต้แหล่งน้ำไม่ได้หมายว่ามีระบบน้ำนะมันอยู่ใกล้อ่างเก็บน้ำมันความชื้นในดินมันสูง ก็ ตรงนี้ทำให้ความสนใจคนความมั่นใจของคนเพิ่มขึ้นขั้นที่สองนี่คือขั้นที่เราจะเตรียมฐานล่างคือทำกลุ่มวิสาหกิจชุมชน วิสาหกิจชุมชนศูนย์เรียนรู้และผลิตปุ๋ยเบญจกุลไอ้ตัวนี้จะเป็นเป็นการประกอบการที่หนึ่งครับผลิตปุ๋ย ปุ๋ยสูตรเนี้ยสูตรที่ใช้ในแปลงสาธิต สองก็คือธุรกิจโรงสีข้าวเนื่องจากพื้นที่นี้ปลูกอ้อยกับมัน ปลูกอ้อยกับมันจนคนไม่คิดเรื่องข้าว แต่ความเป็นจริงอำเภอวังสามหมออำเภอเดียวเนี่ยพื้นที่ปลูกข้าวถึงแม้จะไม่มากน้อยกว่าอ้อยกับมันเนี่ย แต่ปลูกข้าวเนี่ยเหลือกิน เรียกว่าคน คนอำเภอนี้ไม่ต้องไปซื้อข้าวที่อื่น ข้าวที่คนในอำเภอนี้ปลูกเนี่ยก็ ก็กินไม่หมดแล้ว แต่ปัญหาก็คือว่า ข้าวเปลือกมันจะถูกขายออกไปที่กุมภาวาปี ขายไปที่อื่น แล้วชาวบ้านก็กลับไปซื้อข้าวสารมากลับมากิน นะคือให้ข้าวเปลือกไปเที่ยว คือเสียค่ารถให้ข้าวเปลือกไปเที่ยวและเสียค่ารถให้ข้าวสารมาหาเรา แล้วเสียค่า กำไรให้กับโรงสีให้ให้กับพ่อค้าข้าว มันก็เกิดมันมีโรงสีเล็กๆของตำบลหนองหญ้าไซอยู่ก็เกิดการพัฒนาโรงสีหนองหญ้าไซขึ้นมา จังหวะนั้นในจังหวะที่ไปดูงานโรงสีให้คนลงให้คนหนองหญ้าไซไปดูงานเลยโรงสีประหยัดเชื้อเพลิงอาจารย์ประภาส จุดที่อาคารเราเป็นคนประสานงานให้ไปดูที่สุรินทร์ พอไปดูเสร็จกลับมาเชื่อไหมว่าเกิดอะไรขึ้นกับโรงสีเดิมเล็กๆที่มีอยู่ไฟไหม้ มันเป็นใจบอก มันตลกมากกับโครงการนี้ คือจะต้องทำโรงสีขึ้นมาเป็นโรงสีที่เอาข้าวเปลือกที่ปลูกในเขตวังสามหมอมาสีแล้วขายภายในไม่ต้องให้คนอื่นมาทำกำไรจากการกินข้าวของเรา เราบริโภคกันเองแล้วก็ทำธุรกิจของของของพื้นที่เอง ทั้งที่ปลูกข้าวเหลือกินนั่นน่ะแต่ต้องไปซื้อข้าวที่อื่นมากิน ข้าวเปลือกขายทิ้งหมด ไอ้ที่เก็บไว้สีกินเองเนี่ยก็มีฐานครัวเรือนที่มียังมียุ้งฉางอยู่ แต่ภาพรวมก็คือ ชาวบ้านไม่ได้สนใจที่จะเก็บเก็บไว้แล้วก็สีกิน สนใจอย่างเดียวคือไปปลูกมันปลูกปลูกอ้อยแล้วได้ตังค์ข้าวเนี่ยขายข้าวเปลือกขายหมด นี่นี่คือนี่นี่คือวิถีที่มันเกิดขึ้นในในในชุมชนทั่วไปอยู่แล้ว อันที่อันที่สามเนี่ยก็คือ ตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนพลังงานชีวมวล ในสองอำเภอนี้อำเภอศรีธาตุห้าตำบลอำเภอวังสามหมอหกตำบลเนี่ยไม่ใช่อำเภอศรีธาตุเจ็ดตำบลอำเภอวังสามหมอหกตำบลเนี่ยสิบสามตำบล ในเขตสองอำเภอเนี่ยเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนชีวมวลทำหน้าที่เก็บเง่ามัน ปกติเนี่ยชาวบ้านเก็บเกี่ยวเนี่ยขุดหัวมันออกมาขายพอสับหัวมันใส่ท้ายรถเง่ามันก็โยนกองไว้แล้วก็ถึงเวลาจุดไฟเผา ในพื้นที่หนึ่งไร่เนี่ยคุณปลูกมันได้หัวมันสามตันครึ่งหรือเจ็ดตันหรือสิบตันก็แล้วแต่ ไอ้หัวมันมันจะได้กี่ตันแล้วแต่แต่ที่คุณได้แน่ๆคือเง่ามันกับลำมันที่ทิ้งอ่ะ ก็เรียกว่าชีวมวลหรือเศษวัสดุทางการเกษตรในไร่มันเนี่ยได้ไม่ต่ำกว่าไร่ละหนึ่งตัน เพราะพื้นที่หนึ่งแสนตันของสมาชิก สามพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด คนเนี่ยเท่ากับว่ามีเง่ามันเง่ามันที่เขาเผาทิ้งเนี่ยก็คือ แสนตัน แสนตันถ้าเอาเง่ามันนี้มาเนี่ยตอนมาทำเป็น อัดแท่งชีวมวลอัดแท่งหรือมาเป็นเชื้อเพลิงในโรงงาน ผลิตไฟฟ้า ก็วางแผนว่ากลุ่มวิสาหกิจชุมชนเนี่ยจะรับซื้อ ให้ชาวบ้านเนี่ยโยนเง่ามันกองไว้เวลาขุดมัน กลุ่มวิสาหกิจชุมชนก็จะเอารถไป แล้วก็ขนเก็บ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 แล้วมีลานของกลุ่ม กลุ่มเอามาสับสับเสร็จแล้วเนี่ยเป็นชิ้นเล็ก แล้วไปขาย ตอนไปขนจากชาวบ้านให้ชาวบ้านตันสามร้อย แต่พอ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนเอามาเสร็จแล้วสับเสร็จไปส่งขายให้โรงไฟฟ้าเนี่ยคิดที่ตันเจ็ดร้อย กลุ่มวิสาหกิจชุมชนก็มีกำไรแล้วนี่คือการประกอบการแล้ว เอาการประกอบการต่อเนื่องจาก ชีวมวลในพื้นที่ที่เผาทิ้งทุกปี ถ้ามูลค่ามันหลังจากที่แปรรูปแล้วแล้วขายให้โรงไฟฟ้านี่อยู่ที่ตันละเจ็ดร้อยบาทอันนี้คิดต่ำเลยนะเจ็ดร้อยเนี่ยอยู่ที่ตันละเจ็ดร้อยแต่หนึ่งแสนตันมันเป็นเงินเท่าไหร่ครับปีหนึ่ง เป็นเงินที่ชาวบ้านเผาทิ้ง ก็เนี่ยกระบวนการเนี่ยมันก็แต่ละขั้นตอนไปเนี่ย จนถึงขั้นสุดท้ายก็คือว่าการพัฒนาเกษตรอุตสาหกรรมจะทำอะไรบ้างหนึ่งทำโรงงานอุตสาหกรรมเมทานอล ตอนนี้มาแล้วครับกำลังการผลิต ห้าพัน ถึงหนึ่งหรือ หนึ่งแสน ลิตรต่อวัน และให้ทำธุรกิจต่อเนื่องคือปั๊มน้ำมัน และโรงงานปุ๋ยอินทรีย์จากกากมัน กากมันที่มาออกมาจาก โรงงานเอทานอลตัวนี้เอามาทำและทำปุ๋ยได้ จริงๆมันทำอาหารสัตว์ได้ด้วย แต่เราเน้นการทำปุ๋ยคือกลับเอาความอุดมสมบูรณ์กลับไปสู่ดินอีก โรงงานอุตสาหกรรมมันเส้นสะอาดกำลังการผลิตสองร้อยตันต่อวัน สุดท้ายไม่ได้ทำสองร้อยตันนะครับทำร้อยตัน ว่าสองร้อยตันมันใหญ่ชาวบ้านบริหารไม่ไหวเขาบอกว่าไปดูงานมาแล้วบริหารไม่ไหว โรงงานไฟฟ้าชีวมวล ตอนนั้นวางแผนสองเมกะวัตต์จริงๆมันต้องทำสามเมกะวัตต์โรงงานไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ยื่นไปแล้วครับแต่ว่าจับฉลากไม่ได้สักแห่งหนึ่ง เข้าสู่กระบวนการคัดเลือกของกระทรวงพลังงานแล้วแต่ไม่ได้ใบอนุญาต เราเรียกภาพรวมทั้งหมดนี้ที่เกิดจากการวางแผนในพื้นที่เนี่ย การวางระบบวางระบบเศรษฐกิจในพื้นที่เนี่ยที่เกษตรกรลุกขึ้นมาจัดการกับ การเกษตรตัวเองและการประกอบการ ตลอดห่วงโซ่มูลค่าหลัง จากการเก็บเกี่ยว เราเรียกชุดของแผนงานชุดนี้ว่า Cassava City เมืองมันสำปะหลัง และในขอบเขตพื้นที่แค่สองอำเภอเนี่ย มันสามารถเซตแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมของระดับอำเภอขึ้นมาได้ และมันพอเซตขึ้นมาแล้วจะเห็นเลยว่าถ้าคุณพัฒนาวางแผนพัฒนาการเกษตรการแปรรูปพัฒนาเรื่องเทคโนโลยีพัฒนาเรื่องเกษตรเรื่องอุตสาหกรรมมันจนกลายเป็นผลิตภัณฑ์ขึ้นมาเนี่ยอย่างเรื่องข้าวก็พัฒนาโรงสีขึ้นมาแล้วก็สีข้าวที่ตัวเองปลูกไปขายกันเองเนี่ยไม่ต้องไปซื้อข้าวจากที่อื่นกินเนี่ย เศรษฐกิจชุมชนจะแข็งแรงและเติบโต